สวัสดีครับ สวัสดีครับมากันแล้วนะครับนะกับคนที่ติดแบ็คลิสต์ย้ำนะครับนะคนที่ติดแบ็คลิสต์ แล้วปิดมาแล้วนะครับนะ3 เดือนออกรถใหม่ได้เลย คนที่ติดแบ็คลิสต์ติดบูโรผ่อนล่าช้า ผ่อนไม่เป็นปกติ ผ่อนให้เป็นปกติ 3 เดือนก็ออกได้เลย สั้นสุดแล้วน้อยสุดแล้วรอน้อยสุดแล้วสำหรับยุคนี้นะครับ พุทธศักราช 2565 เดือนมิถุนาส่วนคนที่ติดอยู่ค้างอยู่แล้วยังไม่ได้ไปชำระ ยังยากอยู่ ต้องใช้คนค้ำ2คนต้องใช้เงินดาวจำนวนหนึ่งนะครับนะ 4-5 หมื่นต้องมี ต้องทำงานเป็นพนักงานบริษัทอย่างเดียว ซึ่งมันยากมันทำได้ยากนะครับ จะไม่เอามาบอกกัน แต่บอกสำหรับเคสที่คืนหนี้เขาแล้ว ปิดเขาแล้ว ผ่อนเป็นปกติแล้ว ขอเวลาแค่ 3 เดือนออกรถใหม่ได้เลยทำได้จริงรีบมานะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน ไม่รู้ว่าไฟแนนซ์นี้จะรับได้นานได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวพอหนี้เขาเยอะขึ้น มูลค่าเขาเยอะขึ้น เขาก็ปิด ดังนั้นใครที่รู้ว่าตัวเองประวัติไม่ดี ติดบูโรอยู่ไปจ่ายให้เป็นปกติ ไปปลดหนี้เขา แล้วรอ 3 เดือนออกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลไลน์ BK ออมสิน มอไซค์ผ่อนให้เป็นปกติ 3 เดือนหรือปิดแล้ว เคยติดมานานแล้ว 5 ปี 7 ปี ปิดให้เป็นปกติ ปิดให้เป็นศูนย์ 3 เดือนเจอกัน ฝากไว้ด้วยนะครับ กับโตรถดี 2 สาขาบายพาสชลบุรีหรือเครือสหพัฒน์โอกาสทองของคนติดแบ็คลิสต์ติดบูโรมาแล้ว สวัสดีครับ
หากคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามกดไลค์เพจโตรถดี หรือโตรถดีเครือสหพัฒน์ผมจะรวบรวมสาระดีๆเกี่ยวกับรถมือสองไว้โม้ให้คุณฟังทุกๆวัน